เยี่ยม
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีการโหลดเกม
อันน่า
Pokemon
ได้ อี พี น้อยอ่ะ
จี บี เอ
คิดว่าเธอน้อยไปไหมอ่ะ เออ อยู่ออกออกออกจากออกจะอยู่ไกลนะครับผม
โอ้ย
เบสบาร์ครับเรียบร้อย เงียบครับ
อืม เข้านี่
เรียบร้อยครับ อ๋อไปกันต่อ โอ้ ข้างหน้าทางดักเยอะ โอ้ย ไปนะ โอเค
ขออภัยเสียงดังด้วย
โอ้ อ้อมไปครับผม อ้อม อ้อมไม่ได้ครับ
ขออภัยเสียง
จึ๊บ โดน
ดังด้วยนะครับ
เหลือยี่สิบครับ
ว่า
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ดราก้อนโบ
โหลดรอโหลด
ครับพี่เล็ก
โหลดนานนิดหน่อย
ดราก้อนโบ ไป เลทมากเลย
นาน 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 นานอะไรวะนี้ อืม รอ
จอร์ด ไปโรเวอร์
แล้วกดดาวน์โหลด
โอ้ หน้า ก่อนหน้านี่อ่ะ
รอ
ครับ
อืม
อ่า
นี่
อ่าโดน
รอโหลดเสร็จ
แล้วทำโบดิ้งเลเวลสามสิบสามครับ
แล้ว
เยอะมาก เออ
ก็เพียง
Flamethrower
แค่นี้ก็คุณก็สามารถเล่นได้แล้ว
โอ้ได้
แล้วก็
พีครับ
โหลดแอปนี้มาเลย
ข้างล่างกันก่อนครับ
ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ
ได้แล้วครับ
โอ้ย
ร้อนจังเลยอ่ะ